นี่คือ Retro Rides Review ช่องที่รวบรวมรีวิวรถสุดคลาสสิกและรถรุ่นใหม่ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Volkswagen Beetle ปี สองพันยี่สิบหก รถยนต์ที่ยังคงเอกลักษณ์ของตัวเองไว้อย่างชัดเจน พร้อมกับการอัปเกรดใหม่ในหลายด้านที่ตอบโจทย์ทั้งความสวยงาม สมรรถนะและเทคโนโลยีสมัยใหม่ Volkswagen Beetle สองพันยี่สิบหก ยังคงดีไซน์ทรงโค้งมนอันเป็นเอกลักษณ์ แต่เสริมด้วยเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดทรงกลมได้รับการออกแบบให้ดูทันสมัยและมีความดุดันยิ่งขึ้น ในส่วนของด้านข้างถูกปรับให้มีความเพรียวบางขึ้น ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถอย่างลงตัว ด้านท้ายของรถโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดทรงยาวที่ส่องสว่างได้ดีแม้ในเวลากลางคืน ในห้องโดยสารของ Beetle สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้เน้นความเรียบหรูและใช้งานง่าย แผงควบคุมกลางเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงที่มาพร้อมลำโพง หก จุดช่วยเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันและเบาะนั่งหนังแท้ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยให้การเดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้น ขุมพลังของ Volkswagen Beetle สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ดี เอส จี อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในเวลาเพียง แปดจุดห้า วินาที และยังมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ประหยัดถึง สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองและทางไกล ระบบความปลอดภัยใน Beetle สองพันยี่สิบหก ถูกอัปเกรดใหม่ให้ครบครันมากยิ่งขึ้น เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองภาพรอบคันที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ช่วยจอดหน้าและหลังพร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติ จุดเด่นอีกประการหนึ่งของ Beetle รุ่นใหม่นี้คือระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนมาอย่างดีเพื่อให้รองรับการใช้งานในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นพื้นถนนที่ขรุขระหรือการเข้าโค้งที่ต้องการความมั่นคง ระบบกันสะเทือนแบบอิสสี่ล้อทำให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นใจในการควบคุมรถ Volkswagen Beetle ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์ทรงคลาสสิก แต่คือการผสานระหว่างความทรงจำกับนวัตกรรมยุคใหม่ได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่หลงใหลในดีไซน์ดั้งเดิมแต่ต้องการเทคโนโลยีและความสะดวกสบายระดับพรีเมียม หากคุณชื่นชอบรถยนต์ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นและสมรรถนะยอดเยี่ยม อย่าลืมกดติดตาม Retro Rides Review เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ และเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์สุดพิเศษที่เราจะนำ